อุ้ยอุ้ยมีดิ้นครับมีดิ้นครับผม ปลากระดีนะครับดิ้นอยู่ บอกว่ามีแต่ปลากระดีนะครับ อุ้ย อุ้ยปลาไหล อ่าครับก็สวัสดีนะครับผมทุกคนวันนี้ก็มาพบกับบ่าวจักษ์ พาลุยกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้บ่าวจักษ์จะพามากู้ไอ้โง่ดักปลานะครับก็ไอ้โง่ก็คือสามสิบห่วงนะครับยาวก็สี่เมตรนะครับก็ อ่ะ ตาก็สี่เซนนะครับตาสี่เซนก็บ่าวจักษ์ก็เคยดักแล้วนะครับก็หมายเดิมหมายนี้นะครับ ก็พอดีเขาถมไปแล้วนะครับครึ่งหนึ่งนะครับก็เหลือครึ่งฝั่งทางนี้นะครับที่ว่ายังไม่ถมนะครับก็เห็นว่าอ่าอีกประมาณ อ่า อีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับก็เขาจะถมฝั่งนี้นะครับฝั่งนู้นที่ว่าบ่าวจักรเคยลงดักนะครับตรงก่อเตยนะครับฝั่งนู้นครับเขาถมดินไปแล้วนะครับถมไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับก็เหลือครึ่งฝั่งนี้นะครับก็เลยเอามาดักไว้ครึ่งฝั่งนี้นะครับก็ทิ้งไว้สองวันแล้วนะครับผมไอ้โง่นะครับทิ้งไว้สองวันแล้วนะครับก็ไม่ได้ว่าใส่เหยื่ออะไรเลยนะครับดักทิ้งไว้เปล่าๆเลยนะครับ สองวันสองคืนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่ามีอะไรเข้าไอ้โง่ของเราหรือเปล่านะครับไปไปลุ้นกันนะครับผมจะสุดยอดไหมครับพี่ลามไปลุ้นกันเลยครับ ที่เราจับผมไว้ เอากิ่งไม้ออกก่อน เดี๋ยวแกะไม้ฝั่งนี้ก่อน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยลากขึ้นฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวก็ลากขึ้นนะครับลากขึ้นฝั่งนู้นเลยครับ มีปลาอะไรหรือเปล่านะครับผม อุ้ยอุ้ยมีดิ้นครับมีดิ้นครับผม ปลากระดีนะครับดิ้นอยู่ บอกว่ามีแต่ปลากระดีนะครับ อุ้ย อุ้ยปลาไหลครับปลาไหล ปลาไหลตายครับผม ลุ้นครับลุ้น อุ้ยปลาไหลโอ้โหทุกคน อุ้ยปลาไหลสองตัวนะครับ ตัวใหญ่เลยครับปลาไหล
ได้ไหม
ได้อยู่ไปเลย ปลาไหลตายเลย
มันตายตายวะ
มันจมไง
ฮะ
มันจม
โอ้เยอะอยู่นะ
อืม
คนตายเลยตายนั่นแหละ
คุณตายเอาได้เลย มันลึกอยู่เลยหนามัน
ฮะ
มันลึกอยู่เลย
มันจมเนาะ
จม ได้เลยปลาเลย วันนั้นผมตุ่มไว้สามสี่วันปลาแปะเต็มเม็ด
ในนี่เหรอ
อืมนี่ครับปลาไหลสองตัว
เยอะๆไหม
ได้ที่ผัดเผ็ดนะครับ อ่าครับก็มาดูผลงานดักไอ้โง่ของเรากันนะครับยกไอ้โง่นะครับก็ได้ปลาไหลสองตัวนะครับก็พอได้ผัดเผ็ดเลยนะครับผม อ่ะ นี่ครับ ปลาไหลสองตัวครับ เข้าไอ้โง่นะครับน่าจะเข้าไปกินปลากระดีที่ว่ามันตายนะครับ อืมก็ ดีนะครับที่บ่าวจักรมาดูนะครับตายแล้วนะครับแต่ว่า ยังเอาได้นะครับยังกินได้อีกนะครับผัดเผ็ดได้นะครับได้ไอ้โง่สองตัวครับอืมก็ถือว่าหมานๆนะครับผมได้กินปลาไหลผัดเผ็ดนะครับดักไอ้โง่ก็ได้กินปลาไหลนะนะครับผม ก็เมื่อกี้ก็มีทีมงานอ่ามาแวะดูนะครับถามว่าได้หรือเปล่านะครับก็ยกพอดีเลยนะครับทีมงานก็คือพี่เล็กเซียนเหนะครับเซียนทอดเห อ่านี่ครับปลาไหลก็น่าจะประมาณสักครึ่งกิโลได้ครับ อ๋อเดี๋ยวก็บ่าวจักรจะเอาไอ้โง่ดักที่เดิมนะครับใส่ไว้ที่เดิมแล้วก็อีกประมาณสักสองวันเราค่อยมาลุ้นกันใหม่นะครับวันนี้ก็ได้ปลาไหลนะครับผมหมานๆนะครับสุดยอดเลยครับพี่ลาม พาไปทำผัดเผ็ดปลาไหลดีวะครับผมเอาก็อย่าลืมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวจักษ์ พาลุยด้วยนะครับเดี๋ยวก็ดักไว้เหมือนเดิมก็เราค่อยมาลุ้นกันอีกลุ้นกันใหม่อีกสองวันหรือว่าสามวันข้างหน้านะครับผมลากันก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม